สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนิมิตพิศวง เรื่องราวที่จะนำเสนอท่านผู้ฟังในวันนี้ เป็นเรื่องราวของคุณยายกิมเอง ท่านได้ตายแล้วฟื้น ในตอนนั้นท่านเล่าว่ามันมืดไปหมด และท่านก็ได้เห็นกายทิพย์หรือจิตวิญญาณของตน แยกออกจากกายเนื้อซึ่งนอนแน่นิ่งอยู่บนเตียง ร่างของท่านได้ลอยละลิ้วเข้าไปสู่หุบเขาแห่งหนึ่ง ซึ่งมืดครึ้มน่าสะพรึงกลัว เรื่องราวต่อไปนี้เป็นประสบการณ์ของบุคคลท่านหนึ่ง ซึ่งตายแล้วฟื้น ท่านได้พบเห็นอะไรบ้างหลังจากที่ตายไปแล้ว โปรดติดตามฟังเรื่องราวของท่าน ท่านผู้นี้คือคุณยายกิมเอง โลเจริญกุล อายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปี ท่านได้เล่าเรื่องราวอันน่าอัศจรรย์ของท่าน เพื่อให้บันทึกไว้เป็นหลักฐาน และยืนยันว่าทำดีย่อมได้รับผลแห่งความดี ทำชั่วย่อมได้รับผลแห่งความชั่วแน่นอนที่สุดคุณยายกิมเองเกิดปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบ ที่จังหวัดนครราชสีมา ท่านเป็นหลานตาของหลวงมนเทียนบริรักษ์ ท่านถือกำเนิดมาในชาติตระกูลที่สมบูรณ์ด้วยเกียรติ และทรัพย์สินเงินทองพอสมควร อีกทั้งยังเป็นที่รักของพ่อแม่เป็นอย่างยิ่ง ครอบครัวของท่านตั้งมั่นอยู่ในศีลในธรรม ฝักใฝ่ในการบุญการกุศล และการให้ทานตามนัยยะแห่งพระพุทธศาสนาคนโบราณกล่าวว่าผู้ที่เกิดมาในวงตระกูลมั่งคั่งร่ำรวย มียศถาบรรดาศักดิ์ที่ผู้คนยำเกรงนับถือนั้น เป็นผู้มีบุญมาเกิด นับว่าถูกต้องตามกฏแห่งกรรมในพระพุทธศาสนา กล่าวคือผู้ที่สั่งสมกรรมดีหรือกุศลกรรมในอดีตชาติไว้มาก เมื่อมาเกิดในโลกมนุษย์ เขาย่อมเกิดในครอบครัวที่ดี ไม่พร่องในทรัพย์ ไม่ได้รับความลำบากยากไร้ตั้งแต่เยาว์วัยจนเติบใหญ่ เช่นเดียวกับคุณยายกิมเอง ซึ่งถือกำเนิดในตระกูลอันบริบูรณ์ดังกล่าว และยิ่งไปกว่านั้น คือท่านมีนิสัยปัจจัยฝักใฝ่ในธรรมติดตัวมาตั้งแต่อดีตชาติ ท่านสามารถปฏิบัติกรรมฐานได้ตั้งแต่อายุเพียงเจ็ดขวบ โดยการสอนของพระอาจารย์ที่นครราชสีมา การปฏิบัติกรรมฐานของคุณยายกิมเอง เป็นไปในแบบอนุสตินับ โดยหายใจเข้านับหนึ่ง หายใจออกนับสอง จนถึงสิบ แล้วจึงตั้งต้นใหม่ หมุนเวียนกันไปเช่นนี้ จนกว่าจะหมดชั่วธูปชั่วเทียน ที่ท่านได้จุดเอาไว้ การปฏิบัติกรรมฐานของท่านในวัยเด็ก บังเกิดผลให้จิตนิ่งเป็นสมาธิ และบางทีก็ปรากฏเห็นแสงสว่างเจิดจ้าขึ้นเต็มห้อง ทั้งๆที่เป็นเวลากลางคืน บางครั้งรู้สึกคล้ายกับตัวเอง ค่อยๆลอยขึ้นจากพื้นพร้อมกับมีแสงประหนึ่งสีรุ้งล้อมรอบตัวสว่างไสว บางครั้งเห็นเหมือนเทียนจุดสว่างส่องมาแต่ไกล แล้วนำตัวท่านเข้าไปสู่ต้นเทียน การปฏิบัติกรรมฐานกระทั่งได้สมาธิจิตของคุณยายกิมเอง ตั้งแต่วัยเยาว์นั้น ทำให้ท่านได้รับรู้ถึงความสุข อันเกิดจากจิตสงบ เป็นความสุขซึ่งประมาณค่าไม่ได้เลย เมื่อคุณยายกิมเองมีอายุได้สิบ ห้าถึงสิบหก ปี ซึ่งเป็นวัยแรกรุ่น หากเป็นหญิงสาวคนอื่น ก็จะเริ่มรู้จักรักสวยรักงาม มีจิตใจฝักใฝ่ความสนุกสนานบันเทิง และเริ่มคำนึงคิดถึงชายในดวงใจตามวิสัย แต่คุณยายกลับมีความรู้สึกนึกคิด และความปรารถนาที่ผิดแปลกไปจากเพื่อนสาวแรกรุ่นของท่าน เพราะความปรารถนาของท่านคือต้องการฟังเทศน์อย่างมาก ถึงกับขออนุญาตพ่อแม่ไปยืมพระธรรมกันไตรโลกพิสดารที่วัดปึงโคราช และไปนิมนต์พระและเณรสี่รูปที่วัดสแก มาเทศน์ให้ท่านฟังทุกวันพระ ซึ่งคุณพ่อคุณแม่ของท่านก็สนับสนุนเป็นอย่างดีขณะนั้นท่านมีความคิดและมีความตั้งใจว่าหากมีเงินจะสร้างพระธรรมคำเทศนากันไตรโลกพิสดารให้ได้หนึ่งชุด เมื่อคุณยายกิมเองอายุได้ ยี่สิบเอ็ด ปี ท่านก็เข้าสู่พิธีวิวาห์ตามประเพณีกับชายที่มีคุณสมบัติเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดี ชีวิตครองเรือนของท่านเป็นไปด้วยความราบรื่น กระทั่งอายุ ยี่สิบสอง ปี ก็เริ่มตั้งครรภ์ลูกคนแรกคราวนี้แหละที่คุณยายกิมเองได้กระทำสำเร็จในสิ่งที่ท่านปรารถนามาตั้งแต่ยังอยู่ในวัยเริ่มสาว นั่นคือการสร้างพระธรรมคำเทศนากันไตรโลกพิสดารหนึ่งชุด ถวายวัดด้วยความปิติอิ่มเอิบยิ่ง คุณยายกิมเองตั้งครรภ์บุตรคนที่สาม เมื่อท่านอายุได้ ยี่สิบเจ็ด ปี ระหว่างที่มีครรภ์ได้ห้าเดือน ก็เกิดนิมิตอันไม่เป็นมงคลแก่ท่าน โดยไม่คาดคิดมาก่อนในคืนหนึ่ง ขณะที่คุณยายกิมเองนอนหลับสนิท ได้เกิดนิมิตฝันไปว่า ตัวท่านเองกำลังนอนอยู่บนเตียง สภาพเดียวกับที่นอนอยู่จริงๆ ได้มีผีตายโหงเป็นหญิงตายทั้งกลม คือเป็นหญิงท้องแก่ ครบกำหนดคลอด แต่คลอดไม่ได้ จึงเสียชีวิตทั้งแม่และลูก ได้ลอยมาจากที่ไกล แล้วมานั่งอยู่ตรงข้างเตียง ในความฝันนั้น คุณยายกิมเองไม่รู้สึกหวาดกลัวแต่อย่างไรทั้งๆที่ผีตายท้องกลม มีใบหน้าน่าเกลียดน่ากลัว รูปกายผอมโซ และท่าทางอดอยากหิวโหยอย่างที่สุด ผีตายทั้งกลมบอกกับท่านว่า นี่คุณนาย เธอน่ะหมดอายุแล้ว อยู่ได้แค่อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีเท่านั้นเอง คุณยายกิมเองไม่พอใจ วูบขึ้นมา ท่านตอบกลับไปว่า เธออยากตายก็ตายไปคนเดียวสิ เพราะฉันยังต้องการทำบุญทำกุศลอีกมากรวมทั้งทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เธอด้วย คอยดูก็แล้วกัน คุณนายต้องตายแน่ๆ อย่าหวังว่าจะมีชีวิตอยู่ต่อไปได้อีก ว่าแล้วผีตายโหง ตายท้องกลม ก็ลอยวูบวูบออกไปทางหน้าบ้านของคุณยายกิมเอง แล้วคุณยายก็สะดุ้งตื่น รู้สึกใจคอไม่ดีเหมือนกัน ท่านจึงลุกขึ้นสวดมนต์ไหว้พระ ให้จิตใจมั่นคงสบายก่อนจะลงนอนต่อ คุณยายกิมเองตั้งครรภ์ครบสิบเดือนก็คลอดลูกคนที่สามโดยปลอดภัยแต่หลังจากคลอดได้สองวันเท่านั้นก็เกิดอาการตกเลือดเป็นอย่างมากสามีของท่านได้ตามแพทย์แผนปัจจุบันมารักษาอาการก็ไม่ทุเลาสามียิ่งวิตกกังวลและห่วงใยอย่างยิ่งเพราะท้องของท่านบวมเป่งขึ้นมาจึงได้ไปตามหมอแผนโบราณและนมัสการหมอพระมาดูอาการแต่ทุกหมอบอกได้เพียงว่าหมดทางรักษานับตั้งแต่ตอนกลางวันซึ่งอาการของคุณยายมีแต่ทรงๆและเริ่มทรุดหนักลงเรื่อยๆประมาณหกโมงเย็นท่านก็เริ่มหมดความรู้สึก หมอหลวงก็เข้ามาตรวจอาการเห็นในตาของคุณยายกิมเองขุ่นขาวเป็นสีน้ำข้าวทั้งในตาขาวและในตาดำท้องบวมอืดปานประหนึ่งจะแตกปริจึงบอกกับสามีและแม่ของคุณยายกิมเองตลอดจนญาติญาติว่าเข้าขั้นโคม่าหมดทางช่วยเสียแล้วในขณะที่สามีและแม่ตลอดจนญาติพี่น้องแทบจะเสียสติด้วยความรักอาลัยและเศร้าโศกที่คุณยายใกล้จะตายจากไปในเวลาอันใกล้คุณยายกลับรับรู้ภาวะของความตายอย่างชัดเจนท่านเล่าว่าในตอนนั้นมันมืดไปหมดและท่านก็ได้เห็นกายทิพย์หรือจิตวิญญาณค่อยๆแยกออกจากกายเนื้อซึ่งนอนแน่นิ่งอยู่บนเตียงระหว่างกายเนื้อกับกายทิพย์มีสายใหญ่เชื่อมโยงต่อกันอยู่ สายใหญ่นั้นค่อยๆแยกออกจากกันร่างของท่านก็ลอยละลิ้วไปสู่หุบเขาแห่งหนึ่งซึ่งมืดครึ้มน่าสะพรึงกลัวหุบเขานั้นล้อมรอบด้วยหน้าผาสูงลิบๆจนมองไม่เห็นยอดปลายสุดเนื่องจากมีความมืดครอบคลุมไปหมดคุณยายกิมเองวิ่งไปรอบๆหุบเขานั้นแต่มองไม่เห็นทางออกท่านคิดอยู่คนเดียวว่าจะหาทางออกให้พ้นจากหุบเขาซึ่งกักขังตัวท่านไว้ได้อย่างไรเวลานั้นไม่ได้คิดถึงใครเลยเพราะคิดไม่ออกรู้แต่ว่าตัวเองอยู่คนเดียวมึนงงอยู่ในความมืดนั้นได้ครู่หนึ่งคุณยายกิมเองก็คุกเข่าลงกราบแม่พระธรณีพนมมืออธิษฐานถึงแม่พระธรณีและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้โปรดช่วยดลบันดาลอย่าให้ได้รับอันตราย และขออำนาจแห่งบารมีที่ท่านได้สร้างบุญกุศลมาตั้งแต่ชาติปางก่อนและชาตินี้ตลอดจนหนังสือพระธรรมกันไตโรคพิสดารจงช่วยด้วยเถิด สิ้นคำอธิษฐานปรากฏมีแสงสว่างเจิดจ้าทางด้านทิศบูรพาแสงสว่างนั้นเป็นรัศมีสีทองอารามและกลางแสงอัศจรรย์ดังกล่าวได้มีกัณฑ์เทศเจ็ดแพรลอยมาทันทีที่แสงจัดจ้าจากพระธรรมกัณฑ์เทศสาดกระทบหน้าผาหรือภูเขาเบื้องหน้าก็บังเกิดเสียงระเบิดกึกก้องหุบเขาซึ่งโอบล้อมอยู่ก็ได้แยกออกจากกันเป็นช่องไม่ทันจะหนีออกไปทางช่องว่างนั้นเกิดมีโจรหน้าตาดุร้ายเหี้ยมเกรียมจำนวนนับไม่ถ้วนวิ่งเกลียวกันเข้ามาโจรแต่ละคนได้ถือดาบยาวคมกริบ กวัดแกว่ง แสดงกิริยามุ่งหมายจะปลิดชีวิตของคุณยาย ท่านก็เสี่ยงบารมีอธิษฐานขอให้แย่งดาบได้ และท่านก็แย่งดาบมาได้เล่มหนึ่ง จึงได้เกิดการต่อสู้กับพวกโจร และตัดหัวโจรใส่เข่งใหญ่ๆถึงสามเข่ง ท่านจึงหลุดรอดออกมาได้ คุณยายกิมเองเล่าว่าพอหลุดพ้นจากหุบเขาท่านรู้ว่าจิตวิญญาณได้คืนกลับเข้าร่าง และค่อยๆรู้สึกตัวขึ้นมา ขณะนั้นเป็นเวลาหกโมงเช้าของวันรุ่งขึ้น ได้ถ่ายทั้งอุจจาระปัสสาวะออกมา ท้องซึ่งบวมเป่งก็ค่อยๆยุบลงเป็นปกติ ในตาของท่านเริ่มมองเห็นทีละน้อย หูก็เริ่มได้ยินเสียงอีกครั้ง สามี แม่ และญาติพี่น้อง ซึ่งนั่งร่ำไห้รำพัน เฝ้าร่างอันปราศจากลมหายใจมาตลอดทั้งคืน ตื่นเต้นดีใจเหลือจะกล่าว แต่อาการเจ็บป่วยของท่านก็ยังไม่ทุเลาลง ความร้อนในร่างกายกลับสูงขึ้นเพราะพิษไข้ วัดโดยประหลอดสูงถึง หนึ่งร้อยห้า องศา รู้สึกร้อนรุ่มแทบจะอกระเบิด มันร้อนจนแทบทนไม่ไหว ระหว่างที่คุณยายฟื้นจากความตาย ท่านพูดไม่ได้ ไม่มีเรี่ยวแรง คนพยาบาลคอยป้อนน้ำและน้ำข้าวให้ทีละน้อย คุณยายกิมเองนอนแซวอยู่อย่างนั้นเป็นเวลาถึง สิบห้า วันเต็มๆ แพทย์หรือหมอหลวงตรวจดูอาการแล้วยืนยันว่าท่านรอดยาก ถึงอย่างไรก็ต้องเสียชีวิตแน่ๆ สำหรับตัวท่านเองรู้สึกตัวบ้าง ไม่รู้สึกตัวบ้าง มีอาการทุรนทุรายตลอดเวลา กระทั่งถึงเวลาประมาณบ่ายสี่โมงเย็นของวันที่ สิบห้า คุณยายกิมเองเห็นพ่อของท่านซึ่งเป็นคนจีนเสียชีวิตไปนานแล้ว แม่นำศพไปฝังไว้ที่เมืองจีน ปรากฏร่างเดินเข้าประตูโรงสีมา ท่านรู้สึกดีใจที่เห็นพ่อ จึงได้ถามว่า เตี่ยมาช่วยลูกหรือคะ ใช่แล้ว ผู้เป็นพ่อตอบพร้อมกับยิ้มอย่างเมตตา พ่อของคุณยายกิมเอง ประคองขันเงินใบใหญ่ ขนาดบาทพระมาด้วยหนึ่งใบ ตอนที่คุณยายเห็นพ่อเดินเข้ามาและพูดว่า เตี่ยมาช่วยลูกหรือคะ คนที่เฝ้าไข้รีบจับมือท่านเอาไว้ แล้วบอกกับทุกคนซึ่งนั่งอยู่รอบเตียงให้ใจหายว่าคนจะตายจะเห็นผีเห็นสาง เห็นจะไปตอนนี้แน่ๆ คุณยายได้ยินคนเฝ้าไข้พูดเช่นนั้น รีบบอกไปตามที่ตนรู้เห็นว่า เตี่ยมา เตี่ยมา แต่ไม่มีใครเชื่อ เพราะเขามองไม่เห็น ซ้ำยังคิดว่าท่านใกล้จะตายไปอีกครั้งแน่นอน พ่อหรือเตี่ยของคุณยายเดินมานั่งอยู่บนหัวนอน คุณยายก็ยกมือกราบท่าน พร้อมกับมองเห็นขันเงินมีน้ำอยู่เกินครึ่ง บนผิวน้ำมีน้ำตาเทียนและดอกมะลิลอยอยู่เต็ม กลิ่นหอมดอกมะลิหอมฟุ้งสดชื่นไปทั่วห้อง พ่อของคุณยายได้นำน้ำมนต์ในขันเงิน ประพรมที่ร่างของคุณยาย เพียงหยดน้ำมนต์พร่างพราว มากระทบผิวกายครั้งแรกก็รู้สึกมีแรงขึ้นมาทันที จึงพรมน้ำมนต์ต่อไปอีก จนกระทั่งคุณยายรู้สึกอาการเจ็บไข้ของท่านจางหายไปอย่างน่าอัศจรรย์ แล้วร่างของผู้เป็นพ่อก็ค่อยๆจางหายไป คุณยายฟื้นคืนสติขึ้นมาอีกครั้ง แพทย์ซึ่งเฝ้าดูแลอยู่ รีบเข้ามาวัดปารอด เมื่อนำปารอดมาดู แทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง เมื่อความร้อนในร่างกายลดลงเป็นปกติอย่างไม่น่าจะเป็นไปได้ สำหรับคนที่ป่วยหนัก ซึ่งมีอาการร่อแร่เจียนตาย เมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมา สามี แม่ และทุกๆคนมีความปิติดีใจจนน้ำตาคลอตา คุณยายกิมเองก็ดีใจเช่นกัน แม้จะมีความรู้สึกอ่อนเพลียอย่างมาก แต่อาการอย่างอื่นกลับคืนเป็นปกติทั้งหมด ท่านบอกกับทุกคนว่าฉันหายแล้วนะ มีแรงแล้ว ขอกินข้าวสักชามเถอะ คุณแม่ของคุณยายกิมเอง จึงรีบสั่งให้นำข้าวต้มมาให้โดยเร็วที่สุด และท่านก็กินอย่างอร็ดอร่อยจนหมด อิ่มแล้วก็ได้ลุกขึ้นนั่งเอนอยู่บนเตียง ในความคิดขณะนั้น เชื่อมั่นว่าที่รอดชีวิตมาได้เหมือนปาฏิหาริย์ คงจะเป็นเพราะกุศลบารมี ซึ่งมุ่งแต่กระทำความดี ดลบันดาลให้หลุดรอดจากความตายมาได้ ท่านจึงก้มลงกราบแม่พระธรณี พร้อมกับตั้งจิตอธิษฐานว่าท่านจะพยายามทอดกฐินทุกๆปีให้ได้ ปีที่คุณยายป่วยหนัก เลยผ่านการแห่งทอดกฐินไปแล้ว ล่วงมาอีกปี คือปีฉลูก็ยังไม่ได้ทอด เพราะขาดความพร้อมหลายประการ นับตั้งแต่ปีขานท่านก็เริ่มจัดการทอดกฐิน และสร้างกุศลเช่นนี้มาเรื่อยๆ ไม่เคยขาดแม้แต่ปีเดียว บางปีก็ทอดกฐินหลายวัด หากมีกฐินตกค้างและทางวัดขอมา ท่านก็นำกฐินไปทอดให้ คุณยายกิมเองดำรงคงมั่นอยู่ในศีลธรรม ตั้งใจสร้างแต่กรรมดี อันเป็นกุศล ตราบชั่วอายุขัยของท่าน เพราะท่านเชื่อโดยไม่ลังเลสงสัยอันใดอีกแล้วว่า ทำดีย่อมได้รับผลแห่งความดีแน่นอนที่สุด